โอ้ วันนี้มาชมการเผาข้าวหลามนะครับ โอ้ มันคือไหม้จอมมันเลย บ่ได้ไลฟ์สดครับ ถ่ายไว้ โอ้ สุกพอดีนะครับ ทำข้าวหลามนะครับ งานกฐินวัดป่าโพธิ์คำ เตรียมมา ลมกับไฟเกิดมาใกล้กันนะครับ
ลมก็บ่เป็นหยังหว่ะ ลมบ่ให้เป็นหยังดอก เทวดาเพิ่นคุ้มครองอยู่ เจ้าคุณเจ้าที่เพิ่นเบิ่งอยู่ เพิ่นทำบุญทำทาน เพิ่นบ่ให้เป็นจังได๋
เฮ้ย กระต้องมาสุกนะ สุกที่ยาเจ็บเลย คนดัง วัดก็เอาใส่
ว่าเด้อ
เฮ้ย กระต้องมาสุกนะ สุกที่ยาเจ็บเลย คนดัง วัดก็เอาใส่
ชอบคลิปนี้สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ